สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับ เงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ งวดที่หนึ่ง รัฐบาลเตรียมจ่ายเงินส่วนต่างงวดที่หนึ่งแล้วนะครับ เกษตรกรชาวนาก็เตรียมรับเงินโอนเข้าบัญชีธกสนะครับ งวดหนึ่งครับ เกษตรกรชาวนาที่จะได้รับเงินสูงสุดเลยก็คือชาวนาผู้ปลูกข้าวเหนียวนะครับ มีผู้ได้เงินสูงสุดถึง หกหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยทีเดียวนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของการจ่ายเงินงวดนี้ได้สูงสุดนะครับ อันดับสองครับ ใครปลูกข้าวหอมมะลิถ้าได้สูงสุดจะได้ถึง ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ อันดับสามข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ คนที่ได้สูงสุดได้สูงสุด ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท อันดับสี่ข้าวเจ้าครับ ใครปลูกข้าวเจ้าได้เงินสูงสุดในบรรดาห้าข้าวนี้ได้ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาท เป็นอันดับสี่ครับ และก็ข้าวหอมปทุมงวดนี้ได้เป็นอันดับห้าครับ ก็คือใครที่ได้สูงสุดจะได้ถึง สองหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาทครับ สำหรับข่าวความเคลื่อนไหวช่วงนี้ครับ เมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคมก็คือเมื่อวานนะครับ มีการประชุมคณะกรรมการเกณฑ์กลางอ้างอิงครับกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง ปรากฏว่ามีมติเห็นชอบกำหนดเฉพาะราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดที่หนึ่งครับ คือผู้ระบุวันปลูกข้าวระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน สิบห้า ตุลาหกสี่นะครับ ส่วนผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ตุลางวดสองยังไม่เห็นชอบ และก็ ยี่สิบสอง ตุลาถึง ยี่สิบแปด ตุลางวดสามก็ยังไม่เห็นชอบ งวดสองกับงวดสามจะไปประชุมพิจารณาใหม่ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ นะครับ และก็ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน หกสี่ นั้น ก็จะพิจารณากำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดสี่ไปด้วย เพื่อคำนวณส่วนต่างจ่ายงวดสี่แก่เกษตรกรชาวนา เพราะฉะนั้นในระยะนี้งวดหนึ่งจะได้รับเงินก่อน ส่วนวันรับเงินต้องรอฟังข่าวจากธกสอีกครั้งครับว่าจะจ่ายวันไหนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันจ่าย ซึ่งช่องของเราจะติดตามข่าวจ่ายวันไหนมาเล่าให้ฟังอีกครั้ง แต่วันนี้จะเล่าให้ฟังเฉพาะว่าได้เงินยังไงเท่าไหร่ก่อน ตามที่เรามานี้ครับ ดูรายละเอียดครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดหนึ่งครับสำหรับคำนวณส่วนต่างว่าจะชดเชยเกษตรกรชาวนาเท่าไหร่งวดหนึ่งก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน สิบห้า ตุลาหกสี่ กำหนดแล้วครับ โดยคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวกำหนดกำหนดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศออกมานะครับ ถ้าประกาศเมื่อไหร่เขาจะยึดตามวันประกาศ นับจากหลังวันประกาศไปไม่เกินสามวันทำการธกสต้องโอนตามหลักเกณฑ์ตอนนี้ยังไม่ได้ประกาศนะครับ แต่ว่าประกาศเมื่อไหร่และกำหนดวันจ่ายเมื่อไหร่จะนำข่าวมาแจ้งแต่ตัวเลขเหล่านี้เป็นตัวเลขที่ คณะกรรมการ กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงได้เห็นชอบแล้วว่าใช้ตัวเลขนี้ ดูครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่กำหนดเมื่อ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ ข้าวหอมมะลิครับ กำหนดราคา อ้างอิง ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสี่จุดสองสาม บาทเมื่อเทียบกับราคาประกันที่ตั้งไว้ตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะได้ชดเชยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมมะลินะครับ จะได้ชดเชยตันละ สี่หมื่นหนึ่งพัน สามสิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด บาทนะครับ ในขณะที่ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาอ้างอิง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เมื่อเทียบกับราคาประกัน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทจะได้ชดเชยเกษตรกรชาวนาตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสองห้า บาทนะครับ แล้วก็ ข้าวเปลือกหอมปทุมครับ กำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เก้าเก้าสี่เจ็ดจุดแปดเจ็ด บาทเมื่อเทียบกับราคาประกัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทจะได้ชดเชยชาวนา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทต่อตันนะครับ ข้าวเปลือกเจ้ากำหนดราคา แปดพันหกร้อยห้า บาทสามสิบแปด สตางค์เมื่อเทียบกับราคาประกัน หนึ่งหมื่น บาทต่อตัน จะได้ชดเชยส่วนต่างชาวนา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาทหกสิบสอง สตางค์นะครับ ข้าวเหนียวครับกำหนดราคาอ้างอิง เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสองจุดห้าสาม บาท เมื่อเทียบกับราคาประกัน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ที่ตั้งไว้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจะได้ชดเชยเกษตรกรชาวนาสูงสุดถึงตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาทเลยทีเดียวนะครับได้มากกว่าเพื่อนนะครับข้าวเหนียว ที่มาของข้อมูลนี้ก็คือเพจกรมการค้าภายในนะครับ เราจะแนบลิงก์เพจกรมการค้าภายในให้ทุกท่านได้ดูยืนยันว่าข้อมูลนี้เป็นข้อมูลมาจากทางราชการจริงที่คอมเมนต์แรกนะครับ เอาละครับพอรู้แค่นี้ตอบโจทย์อะไรได้ ก็ตอบได้หนึ่ง ตอบได้ว่าเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าว ปีหกสี่ และเป็นผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อน สิบห้า ตุลาคม ได้เงินทุกราย ที่ปลูกข้าวห้าชนิดนี้นะครับไม่มีใครไม่ได้เงินเลยได้ทุกราย ตอบโจทย์ข้อที่หนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับ ตอบโจทย์ข้อที่สองก็คือข้าวแต่ละชนิดนี้ได้มากเท่าไหร่ในการชดเชยแต่ละตัน ก็ได้มากทีเดียวนะครับเท่าที่ดูตามราคาที่โชว์ในหน้าจอนี้จะเห็นว่า จะเห็นว่าข้าวในราคาท้องตลาดน่าจะถูกจริงๆโรงสีน่าจะซื้อถูกมากจะเห็นว่าส่วนต่างที่รัฐบาลชดเชยสูงทุกข้าวนะครับ สูงทุกข้าวทำให้งวดหนึ่งนี้เกษตรกรจะได้เงินเยอะทีเดียวนะครับจากรัฐบาล แต่ขอโทษครับ ในส่วนที่เอาข้าวไปขาย ให้กับโรงสีจะได้เงินน้อยเพราะอะไรครับเพราะราคาข้าวถูกฉะนั้นแล้วเกษตรกรจึงไม่จำเป็นจะต้องขายข้าวในช่วงนี้นะครับ ให้รับเงินส่วนต่างไปใช้ก่อนส่วนข้าวไม่ต้องขายเก็บไว้ที่ยุ้งฉางนะครับพอข้าวราคาดีจึงเอาออกมาขายนะครับ นี่แหละครับโครงการประกันรายได้เขาก็ทำมาเพื่อช่วยชาวนาแบบนี้แหละครับ แล้วถ้าถามว่า ราคาประกาศเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาทำไมมันสูงจังเลยแน่นอนครับนี่คือราคา ข้าวคุณภาพดี ก็คือความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าราคาอ้างอิงมันก็ต้องราคาประมาณที่เขา คิดออกมาเนี่ยแหละครับถูกแล้ว เอาแล้วเราไปขายข้าวทำไมได้น้อยกว่านี้จังข้าวเปลือกหอมมะลิขายได้สัก เก้าพัน นิดๆหรือเปล่ามีคนว่าอย่างนั้นนะหอมมะลินี่ แล้วก็ข้าวเปลือกเหนียวนี่ ขายได้ หกพัน เอง หกพัน ต้นๆมีคนบอกมาว่าอย่างนั้นอันนี้เรา อยู่ในชนบทอยู่แถวบ้านนอก เราได้สัมผัสกับผู้ขายข้าวจริงๆ เขาบอกจริงๆนะครับว่าข้าวเหนียวขายได้ หกพัน น่ะ ประกาศราคาเกณฑ์กลางออกมาได้ไงถึง เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง บาทนี่คือคำถามพี่น้องถามมา ก็ดังที่เราพูดให้ฟังนี่แหละครับว่า ราคาอ้างอิงนี่คือราคาความชื้นข้าวที่มีคุณภาพนะ เขากำหนดราคาความชื้นข้าวไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาจะถ้าพี่น้องทำข้าวได้ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาพี่น้องไปขายก็จะได้ใกล้เคียงกับราคาที่เขาประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมานะครับ แต่ที่พี่น้องไปขายได้ต่ำกว่านี้มากก็เพราะว่าข้าวนั้นไม่ใช่ ข้าว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง เป็นข้าวที่มีความชื้นเยอะมากเพราะเวลาบางคนเกี่ยวเสร็จเอาใส่กระสอบไปลงสีเลยความชื้นสัก สามสิบ สามสิบ กว่าอย่างนี้ สมมติว่าหอมมะลิจะให้ได้ตันละหมื่นกับแปดร้อยกว่าบาทก็เป็นไปไม่ได้ก็อยู่ที่ เก้าพัน นะอันนี้คือคำอธิบายนะครับ เอาละครับพอตารางนี้ตอบโจทย์พี่น้องได้อย่างนี้แล้ว ต่อไป ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองปลูกกี่ไร่จะได้เงินกี่บาทเฉพาะงวดที่หนึ่งนะครับ ก็มาคำนวณ มาคำนวณดูนะครับว่า อ๋อคลิปนี้ จะอธิบายก่อนว่าช็อตนี้จะอธิบายก่อนว่าคนที่ได้เงินสูงสุดนั้นคืออะไร นะครับ คนที่ได้เงินสูงสุดหมายถึงคนที่ลงทะเบียนเยอะๆปลูกข้าวเยอะๆลงทะเบียนเยอะเท่าไหร่ก็ช่างแต่ว่ารัฐบาลจะจ่ายประกันรายได้ข้าวหอมมะลินี่ไม่เกินสิบสี่ตันต่อครัวเรือนหอมมะลินอกพื้นที่ก็ไม่เกินสิบหกตันต่อครัวเรือน หอมปฐมก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันต่อครัวเรือน ข้าวเจ้าไม่เกิน ยี่สิบห้า ตันต่อครัวเรือน ข้าวเหนียวประกันรายได้ไม่เกิน สิบหก ตันต่อครัวเรือน ถึงแม้ว่าพี่น้องจะปลูกข้าวหลายไร่กว่านี้ และทำนาได้หลายตันกว่านี้ก็ช่าง แต่เขาจะให้ได้สูงสุดได้เพียงเท่านี้ เอาหอมมะลิได้สูงสุดเท่าไหร่ ก็เอาจำนวนตันที่เขาประกันรายได้สูงสุด คูณด้วยส่วนต่างงวดนี้งวดหนึ่ง ส่วนต่างงวดนี้ได้ตันละ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทจุดเจ็ดเจ็ดนะครับ หอมมะลินอกพื้นที่ได้ตันละ สามพันห้าร้อยเก้าสิบสองจุดสองห้า หอมปทุมได้ ตันละ หนึ่งพันห้าสิบสอง บาท สิบสาม สตางค์ ข้าวเจ้าได้ตันละ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ บาท หกสิบสอง สตางค์ ข้าวเหนียวได้ตันละ สี่พันสามร้อยสามสิบเจ็ด บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ คู่ที่ได้สูงสุดก็คือจึงได้เงินตามนี้ครับ ข้าวหอมมะลิได้สูงสุด ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาท ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ได้เงินสูงสุด ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาท ข้าวหอมปทุมได้สูงสุด สองหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาทนะครับ เศษๆนะครับ ข้าวเจ้าได้ สี่พัน สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทเศษๆ ข้าวเหนียวนี่ได้สูงสุดเลย หกหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเศษๆนะครับ นี่คือตัวเลขสูงสุดนะครับ จะมีใครได้หรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าลงทะเบียนปลูกข้าวสูงสุดไหม ลงทะเบียนปลูกข้าวสูงสุดเท่าไหร่ได้ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิครับ ใครลงทะเบียนปลูกตั้งแต่ สามสิบเก้า ไร่ขึ้นไป เขาให้ได้เท่ากัน สิบสี่ ตันก็คือได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะครับ มากกว่า สามสิบเก้า ไร่ก็ไม่เป็นไร ได้เท่าเข้ากัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ปลูก สามสิบหก ไร่ ได้เท่ากัน ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สามสิบหก ไร่ขึ้นไปก็ได้เท่ากัน ห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก บาทนะครับ ข้าวหอมปทุมปลูก สามสิบเจ็ด ไร่ขึ้นไป เขาคิดให้เพียง ยี่สิบห้า ตันนะครับ ก็ได้สูงสุด สองหมื่นหกพันสามร้อยสาม บาท ข้าวเจ้าปลูก ห้าสิบ ไร่ ขึ้นไป ก็ให้เท่ากับ สามสิบ ตัน เท่านั้นเอง ไม่ไม่ให้มากกว่านี้ ก็ให้ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด บาทเศษๆนะครับ ข้าวเหนียวปลูก สี่สิบเอ็ด ไร่ขึ้นไป หรือปลูกมากกว่านี้ก็ช่าง เขาให้ สิบหก ตัน ตันละ สี่สามสามเจ็ดจุดสี่เจ็ด ก็ได้สูงสุด หกเก้าสามเก้าเก้า บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน กว่าบาท สิบสี่ สิบหก ยี่สิบห้า สามสิบ สิบหก ตันนี่คืออะไร คือรัฐบาลประกันรายได้สูงสุดครัวเรือนละไม่เกินเท่านี้ตันในแต่ละชนิดข้าวนะครับ เพราะนั้น ตามตัวเลขนี้ จะมีคนได้ตามนี้หรือเปล่า ตามที่เราโชว์ในคลิปนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครลงทะเบียนปลูกตามจำนวนไร่ที่โชว์ในคลิปนี้ไหม ถ้าปลูกไม่ถึงตามจำนวนไร่นี้ก็ได้ไม่ถึงจำนวนตัวเลขนี้ครับ แต่ถ้ามีใครปลูกได้ ตามจำนวนไร่ที่โชว์ในคลิปนี้จริงๆก็ได้เงินแบบนี้จริงๆงวดหนึ่งครับ ยกตัวอย่างข้าวเหนียวเนี่ยใครปลูกถึงสามสิบเอ็ดไร่ แล้วก็เป็นผู้ ระบุวันเกี่ยวข้าวก่อนสิบห้าตุลางวดหนึ่งนี่จะได้ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะครับใครปลูกสี่สิบเอ็ดไร่ขึ้นไปอ่ารอดูครับจะโอนตามนี่หรือเปล่าดูครับเอาละครับทีนี้พอทราบว่าใครได้สูงสุดแล้ว แล้วคนที่ลงทะเบียนไม่ถึงนี้ล่ะไม่ถึงตามจำนวนไร่ที่กล่าวมานี่ล่ะ จะได้กี่บาทไปคูณดูครับว่าจะได้กี่บาท ช็อตต่อไปครับ คูณดูครับก็อย่างนี้นะครับการคูณดู ก็ต้อง เราจะแนบลิงก์เพจ กรมการค้าภายในไว้ว่า เขาระบุว่าอย่างนี้นะครับ เขาระบุว่าการประกันรายได้ปี หกสี่ทับหกห้า จะใช้หลักเกณฑ์เดิม ของ คราวที่แล้ว ถ้าใช้หลักเกณฑ์เดิมเราก็ขออนุญาตนำข้อมูลปีที่แล้วมาคำนวณครับ ซึ่งขออนุญาตออกตัวนะครับว่าขณะนี้เรายังไม่เห็นข้อมูลผลผลิตกี่กิโลกรัมต่อไร่ที่จะมาคำนวณในปีนี้คือปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า เพราะฉะนั้นตามเพจที่เขาบอกว่าเพจเพจกรมการค้าภายในที่เขาบอกว่า ใช้ ใช้หลักเกณฑ์เดิมงั้นก็ลองใช้ตัวเลขเดิมคูณดูนะครับขอยอมรับว่ายังจะอาจจะไม่ใช่ตัวเลขนี้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวเลขจริงๆเรายังไม่ได้รับจากหน่วยงานราชการ เพราะนั้นก็ขอใช้ตัวเลขปีที่แล้วนะครับ ก็ตัวเลขปีนี้กับปีที่แล้วน่าจะใกล้เคียงกันนี้ อาจจะแตกต่างกันไม่มากหรืออาจจะตัวเดิมเป็นบางตัวเพราะว่ากรมการค้าภายในระบุว่าใช้ข้อมูลเดิม งั้น งั้นไปดูที่เพจที่คอมเมนต์แรกนะครับเราจะแนบลิงก์ไว้ให้เขาอธิบายมากมายแต่ว่าในนั้นมีคำว่าใช้ข้อมูล หลักเกณฑ์เดิมของคราวที่แล้วเอาละครับวิธีดูว่า ข้าวแต่ละชนิดท่านจะได้เงินกี่บาท เอายกตัวอย่างไปทีละตัวอย่างตัวอย่างเลยนะครับข้าวหอมมะลิครับ เราจะลองใช้ข้อมูลในนี้นี้ดูก่อนนะครับถ้าหากว่าข้อมูลตัวนี้ไม่ใช่เราจะเอาข้อมูลมาแก้ใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับขออภัยด้วยนะครับแต่ตัวนี้จะได้ทราบวิธีหาว่า ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่แล้วได้กี่บาทนะครับ ย้ำ ต้องน้อยกว่าจำนวนไร่ที่ได้สูงสุดนะครับจึงคูณนะครับใครที่ลงทะเบียนตามจำนวนไร่สูงสุดนี้ ไม่ต้องคูณเพราะว่าได้สูงสุดไปแล้ว นะครับ ข้าวหอมมะลิครับถ้าท่านอยากรู้ว่า ท่าน ได้เงินกี่บาทครับก็จำนวนไร่ ก็เอาจำนวนสามร้อยหกสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับคูณด้วยจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนนะครับ ท่านลงทะเบียนปลูกกี่ไร่เอาสามร้อยหกสิบคูณจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน ลงทะเบียนปลูกกี่ไร่นะครับ เสร็จแล้วก็หารด้วยพันนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ ท่านจะรู้ว่าท่าน คำนวณผลผลิตว่าได้กี่ตันนะครับ เสร็จแล้วได้เท่าไหร่ เอามาคูณกับส่วนต่างงวดที่หนึ่งก็คืองวดนี้คูณด้วย สี่หนึ่งสามสามจุดเจ็ดเจ็ด ท่านก็รู้ว่าท่านจะได้เงินกี่บาทนะครับ และขอย้ำ จำนวนตัวเลขไร่ที่ต้องเอามาคูณนั้นจะต้องไม่เกิน จะต้องไม่ถึงสามสิบเก้าไร่นะครับต้องต่ำกว่าสามสิบเก้าไร่นะครับ เพราะว่าสามสิบเก้าไร่เขาได้สูงสุดไปแล้วได้เท่ากันใครเกินสามสิบเก้าไร่ก็ได้สูงสุดได้เท่ากัน ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ครับ ให้ใช้จำนวนสี่สี่ห้ากิโลกรัมต่อไร่ตัวเลขสี่สี่ห้านะครับคูณด้วยจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกนะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ ถ้าเอาสี่สี่ห้าคูณจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกได้เท่าไหร่ หารด้วย หนึ่งพัน ก็จะทราบว่าท่านได้ข้าวกี่ตันนะครับ เสร็จแล้ว ก็เอามาคูณ สามห้าเก้าสองจุดสองห้า ก็จะรู้ว่าได้เงินกี่บาทนะครับ แต่ จำนวนไร่ถ้าสามสิบหกไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณเพราะได้สูงสุดไปแล้วตามช็อตก่อนที่เราอธิบายนะครับ ในขณะที่ ข้าวหอมปทุมครับใช้หกแปดห้ากิโลกรัมต่อไร่ คูณ จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน หาร หนึ่งพัน ได้เท่าไหร่คูณด้วย หนึ่งศูนย์ห้าสองจุดหนึ่งสาม ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนะครับ เสร็จแล้ว ต้องดูตัวเลขด้วยว่าถ้าสามสิบเจ็ดไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณเพราะได้สูงสุดไปแล้วตามช็อตก่อนที่เราอธิบายนะครับ ข้าวเจ้าครับ ใช้หกร้อยสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับคูณจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนหกร้อยสิบคูณจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนหารด้วย หนึ่งพัน นะครับ เมื่อหารด้วย หนึ่งพัน แล้วได้เท่าไหร่ให้เอามาคูณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่จุดหกสอง บาทนะครับ ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับ แต่ใครลงทะเบียน ห้าสิบไร่ขึ้นไปไม่ต้องคูณนะครับเพราะได้สูงสุดไปแล้วตามช็อตก่อนที่เราอธิบายต้องน้อยกว่าห้าสิบไร่นะครับจึงลงจึงคูณนะครับ ข้าวเหนียวครับใช้สามร้อยเก้าสิบเอ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับ คูณ จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน ได้เท่าไหร่หารด้วย หนึ่งพัน นะครับ แล้วคูณด้วย สี่สามสามเจ็ดจุดสี่เจ็ด ก็จะเป็นเงินที่ท่านได้รับนะครับ ย้ำ ต้องน้อยกว่าสี่สิบเอ็ด ไร่ลงมา ก็สี่สิบไร่ลงมาจึงคูณนะครับสี่สิบเอ็ดไร่ไม่ต้องคูณสี่สิบเอ็ดไร่ได้สูงสุดแล้วใครลงทะเบียนปลูกสี่สิบเอ็ดไร่นี่ได้ หกหมื่น กว่าแล้วได้สูงสุดแล้วนะครับ หกหมื่นเก้าพัน ส่วนสี่สิบไร่ลงมาคูณตามนี้นะครับ เอาละครับก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมพอสมควรนะครับ ใครคิดว่าคลิปนี้ดีก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับ ใครคิดว่าใช่มันมีประโยชน์ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูทางเฟซทางไลน์ก็ว่ากันไปนะครับ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามอยากจะกดติดตามอยากจะติดตามผลงานช่องปอนด์ บ้านยูทูปนำมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆแบบนี้ก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วเลือกทั้งหมดเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านจะเห็นคลิปดีมีประโยชน์แบบนี้ทุกทีเรื่องของชาวนายังจะมีให้ฟังอยู่เรื่อยๆในงวดสอง สาม สี่และเรื่องไร่ละพันอะไรต่างๆมีข่าวสารอะไรจะนำมาเล่าให้ฟังโดยเฉพาะที่นี่ต้องเป็นข้อมูลจริง และเป็นข้อมูลที่ ฟังแล้วได้ประโยชน์ก็แล้วกันอ่ะ แต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหากตัวเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่มัน มันแตกต่างจากนี้ เราจะนำข้อมูลจริงกว่านี้มาเล่าให้ฟังอีกครั้ง ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเทียบเคียงครับเป็นข้อมูลปีที่แล้วจำนวนกิโลกรัมต่อไร่เนื่องจากที่เพจกรมการค้าภายในเขาบอกว่า ยังใช้หลักเกณฑ์เดิมงั้นเราก็ใช้ตัวเลขนี้ไปก่อน ถ้าตัวเลขเปลี่ยนเราจะทำคลิปแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีครับคืนนี้แล้วรอรับเงินส่วนต่างที่ท่านจะได้รับงวดหนึ่งส่วนวันที่เขาจะจ่ายจะติดตามข่าวสารมาเล่าให้ฟังอีกครั้งวันที่จ่ายยังรอธกสเป็นผู้กำหนดโอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ